โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีที่ เวลาใช้ OBS นะคะ แล้ว Capture Game ใช่ไหม เป็นโหมด Game Capture เนี่ย อันนี้นะ Game Capture มันก็จะขึ้นจอดำใช่ไหมคะ อันนี้เราจะตั้งค่าให้ดูไว้ก่อนนะคะ มาดูกันเลยว่า เราทำยังไงถึงจะเข้าเกมแบบจอไม่ดำนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะ เกมที่เราเข้าอยู่ก็คือเกมนี้นะคะ Genshin Impact แต่ว่าหน้าจอของเรามันไม่ขึ้น นี่นะคะ ถ้าเราปิด Display Capture อ่ะ มันก็จะกลายเป็นจอดำแบบนี้นะคะ วิธีแก้ ก็ไม่ยากค่ะ เรามากันที่OBS ตรงนี้นะคะ คลิกขวาค่ะ เลือก Properties แล้วก็ไปที่ Compatibility นะคะ เลือก Run this program as an administrator นะคะ หรือถ้าใครแบบว่าจะ make sure เลยนะคะก็
旅はいつか終わりを迎える。
ติ๊กตรงนี้ไปด้วยอีกอันนึง แล้วก็กด
慌てる必要はない。
โอเคเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในโปรแกรมของเรากันนะคะ เลือก Genshin Impact ยังไม่มา สงสัยต้องปิด โปรแกรมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา เริ่มใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ
慌てる必要はない。
ตอนนี้หน้าจอเกม Capture ของเราก็มาแล้วนะคะ ก็กลายเป็นอย่างนี้ แต่ว่า หน้า display ของเราหายไปแทนค่ะ เป็นอย่างนี้เลย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่ฟังก์ชันของโปรแกรมหรือว่าอะไรนะคะ
この景色を堪能しようとした。
แต่เอาเป็นว่าเราแก้ไขปัญหาเกม
旧友はもう
Capture ได้แล้วก็แล้วกันเนาะ
いつかまた。
ส่วน ใครที่อยากสลับไปใช้ Display Capture นะคะ ก็ทำได้ไม่ยากค่ะ ก็อันดับแรกก็ปิดโปรแกรมนะคะ แล้วก็เลือก คลิกขวาที่หน้าจอนะคะ แล้วก็เป็น Display Setting แล้วก็เลือก Graphic Setting นะคะ เปลี่ยน
次はどこに行くんだ？
ตรง OBS เนี่ยเป็น
リーユへの名所を巡りたいなら、
Power Saving นะคะ
いい案がいくつかあるぞ。
แล้วก็ปิดโปรแกรม ออกเปิดใหม่อีกทีนึง เราก็จะกลับมาใช้โหมดDisplay Capture ได้ค่ะ
この景色を堪能しようとしたが、
โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์
旧友はもうい
ต่อทุกคนเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ
いつかまた。